พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นนาของพี่เชิดนะครับพี่เชิดเนี่ยได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์กับเราไว้สามบ่อแล้วนะครับบ่อนี้ที่จะมาติดตั้งเนี่ยเป็นบ่อที่สี่อันนี้เป็นบ่อที่สามนะครับ ตรงนู้นนะครับเป็นบ่อที่สาม นะฮะบ่อนี้ก็เป็นบ่อที่สี่นะครับที่จะติดตั้งนะครับพี่เชิดทำนาค่อนข้างเยอะนะครับทำนารวมๆแล้วน่าจะเป็นร้อยไร่นะครับ ก็ใช้โซลาร์เซลล์ซะส่วนใหญ่ นะครับเมื่อก่อนก็ใช้เป็นน้ำมันนะครับเพราะว่าพื้นที่พวกนี้ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง นะครับก็มีต้นทุนในการทำนาค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้นะครับพี่เชิดเพิ่งเจาะบ่อเมื่อวานนะครับเจาะเสร็จแล้วก็เอารถไถมาดันดินเป็นเนินไว้ให้นะครับแล้วเดี๋ยวให้เราลงตรงนี้นะครับโจทย์ของเราวันนี้ก็ลุยโคลนเช่นเคยนะครับก็เตรียมพื้นที่ที่จะติดตั้งในส่วนของโครงสร้างแล้วก็ ติดตั้งแผ่นนะครับรวมถึง ลง submerse นะฮะให้แล้วเสร็จนะครับน้ำไหลออกมาพร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวเรารอชมกันนะครับว่าติดตั้งแล้วเป็นอย่างไรน้ำออกดีไหมนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับ อีกหน่อยก็จะเริ่มขาดแคลนน้ำกันนะครับเตรียมน้ำไว้แต่เนิ่นๆนะครับถึงเวลาเพาะปลูกปุ๊บก็จะได้มีน้ำใช้กันนะครับก็ติดต่อกันเข้ามา สำหรับตอนนี้นะครับทีมงานก็กำลังติดตั้งในส่วนของโครงสร้างนะครับที่จะรองรับ แผงโซลาร์เซลล์ของเรานะฮะจำนวนทั้งหมดสิบแปดแผ่นนะครับ ก็วันนี้เลือกใช้เป็นแผงสี่ร้อยสิบนะครับแต่ว่าใส่แผงค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับสำหรับปั๊ม ห้าจุดห้า แรงม้านะครับเนื่องจากว่าความต้องการของลูกค้าคืออยากให้ได้เช้าๆหน่อยเย็นๆหน่อย นะครับก็เลยเพิ่มจำนวนแผงเข้าไปเต็ม limit เลยนะครับก็อินเวอร์เตอร์นะฮะจะรับได้ประมาณสักเก้าร้อยโวลต์นะครับจากการคำนวณ จำนวนแรงดันจากแผงนะครับแผงหนึ่งก็ประมาณสี่สิบเก้าโวลต์กว่าๆก็ใกล้เคียงนะครับถือว่าไม่เกิน limit นะฮะที่อินเวอร์เตอร์เขา รับได้ นะครับ พื้นที่นะฮะค่อนข้างจะเละเทะนะฮะ มีขี้โคลน เยอะมากนะครับเนื่องจากว่าดันดินเนี่ยซึ่งอยู่ในนาตรงนี้นะครับขึ้นมาปกเป็นคัน นะครับแล้วก็เพิ่งเจาะบ่อเมื่อวานดันดินเมื่อวานนะครับก็เลย นะครับยังเละเป็นขี้โคลนเลยนะครับแต่ทีมงานของเรานะครับก็ใจสู้นะครับยินดีให้บริการทุกท่าน นะครับจะในน้ำนะฮะบนบกในขี้โคลนนะฮะยินดีให้บริการนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเราก็ยังใช้คงเป็นตอหม้อนะฮะที่จะ เอามาตั้งเป็นรากฐานนะครับของโครงสร้างของเราเหมือนเดิมนะครับ นะเราสั่งหล่อเป็นพิเศษขึ้นมานะครับมี ในส่วนของแผ่นเพจนะครับเทิร์นหัวตอหม้อเนี่ยนะครับเป็นแผ่นเพจสิบนิ้วนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อในส่วนของเสานะฮะเป็นเสากัลวาไนซ์นะครับเป็นเหล็กซิงค์นะฮะหน้าสี่คูณสี่นะครับซึ่งมานะฮะเชื่อมต่อขึ้นมานะครับก็ เรียบร้อยแข็งแรงคงทนนะครับโครงสร้างตัวนี้ก็จะทำสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องการให้ในส่วนของทางลูกค้าเองเนี่ยนะครับได้ใช้สอยในส่วนของพื้นที่ใต้แผงได้นะครับ เสาต่ำเราใส่ไว้สองเมตรเลยนะครับแล้วก็เสาสูงนะครับก็คำนวณที่องศานะครับประมาณสิบห้าองศานะครับพอดิบพอดีนะครับ ก็จะได้องศาในส่วนของมุมแผงที่จะติดตั้งนะครับได้มุมตั้งฉากกับพระอาทิตย์ค่อนข้างดีหน่อยนะครับสำหรับองศาประมาณนี้นะครับในพื้นที่โซนนี้นะครับถ้าเหนือหน่อยหรือว่าใต้หน่อยนะครับอาจจะลดลงเหลือสิบสององศาสิบองศาก็ว่ากันไปนะครับตามความเหมาะสมของพื้นที่นะสำหรับโซนนี้ก็จะเป็นภาคกลางนะครับหรือว่าเหนือล่างกลางบนนะครับก็ประมาณสิบห้าองศาสวยๆนะครับ เดี๋ยวรอนะฮะรอชมกันนะครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังเร่งอยู่นะครับเริ่มแข่งกับตะวันแล้วครับพอตอนนี้ก็จะบ่ายสามโมงเย็นแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ อ่าทันทดสอบในส่วนของน้ำหรือเปล่า นะส่วน submerse นะครับเราลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนทั้งหมดแปดท่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ใส่เลยไปนะครับทีมงานใส่ไปสักเก้าท่อนละเดี๋ยวจะเอาขึ้นท่อนหนึ่งนะครับเอาใส่แปดท่อนพอเราเจอน้ำที่ประมาณสี่ท่อนเท่านั้นเองนะครับก็เผื่อไปอีกสี่ท่อนนะโซนนี้น้ำดีอยู่นะครับจริงๆเจ็ดท่อนก็สวยๆนะแต่เผื่อไปหน่อยนะฮะเอาแปดท่อนยาวๆเผื่อหน้าแล้งนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับทีมงานของเรานะครับก็ได้ทำการติดตั้งโครงสร้างการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะทำการขึ้นแผ่นนะฮะตั้งแต่ตั้งตอหม้อตั้งเสานะครับทำโครงสร้างรองรับแผ่นต่างๆรวมถึงติดตั้งในส่วนของเรียวหรือว่ารางอารูนะฮะเป็นอุปกรณ์จับยึดมาตรฐาน นะครับแล้วก็สักครู่นะครับก็จะทำการขึ้นแผ่นแผ่นมาเตรียมรออยู่แล้วนะครับบนรถนะฮะแผ่นสี่ร้อยสิบวัตต์ mono half cell นะครับจำนวนสิบแปดแผ่น นะครับที่จะติดตั้งกันบนโครงสร้างตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอชมกันนะครับว่าน้ำจะออกอย่างไรนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับก็ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีไปแล้วนะครับไม่มั่นใจว่าจะได้รองน้ำ ออกให้แรงๆให้เห็นหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเดี๋ยว รอดูกันนะครับว่าจะออกแบบไหนอย่างไรนะครับ แล้วตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับ ทีมงานได้ทำการขึ้นแผ่นกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าน่าจะทดสอบในส่วนของน้ำไม่ทันนะครับเนื่องจากว่าแสงแดดเนี่ยหมดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทดสอบน้ำให้ดูครับ ครับและนี่นะครับก็เป็นน้ำที่ออกจากท่อขนาดสามนิ้วนะครับ หย่อนไปทั้งหมดแปดท่อนนะครับเราใช้เป็นตัวห้าใบพัดนะครับเพราะว่าที่นี่นี่เผื่อจะหย่อนเก้าหรือว่าสิบท่อนนะครับห้าใบพัดก็จะได้ ความลึกมากหน่อย นะครับและนี่ก็จะเป็นโครงสร้างนะครับที่เราติดตั้งเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับหน้าสี่นะครับแข็งแรงสวยงามนะครับ จับยึดมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็ตัวจับยึดแผ่นเราก็จะใช้เป็นในส่วนของรางหรือว่าเรียวนะฮะที่ใช้จับยึด แผ่นมาตรฐานที่เราจับยึดแผ่นโซลาร์เซลล์ตามหลังคาอะไรแบบนี้นะครับก็จะไม่เป็นสนิมนะฮะ แล้วก็ฐานของเรานะครับเช่นเคยนะครับเราก็ใช้เป็นในส่วนของ ตอหม้อนะครับฝังลงไปในดินแบบนี้เลยนะครับจะไม่ฝังจมนะฮะจะให้โผล่ขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวลูกค้าจะมาเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยยังเป็นขี้เลนอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งหมดฝนกันไปใหม่ๆ นะครับแล้วก็ ลูกค้ายังทำเทือกนะครับดินก็ยังเป็นโคลนอยู่ นะครับเก็บงานเรียบร้อยสวยงามนะครับ อันนี้จะเป็นงานของทางร้าน เอ็ม เอ เซอร์วิส เรานะครับก็จะเก็บงานเรียบร้อยสวยงามแบบนี้โครงสร้างก็จะเหล็กค้ำยันให้แบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะโครงสร้างเรารับประกันนะครับไม่ต้องกลัวโยกกลัวเอียงนะครับสามารถทำเป็นที่พักอาศัยนะครับหรือว่า ห้างไร่ห้างนาเป็นเถียงนานะครับก็สามารถใช้งานได้เลย ครับและนี่ก็เป็นตู้อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับที่ใช้งานกับ ระบบปั๊มน้ำนะครับเป็น ไอ เอ็น วี ที จี ดี หนึ่งร้อยนะครับก็เป็นรุ่นถึกรุ่นทนนะครับใช้งานมาหลายบ่อนะใช้งานได้ดีมากตัวนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถสอบถามแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส and Solar Cell สวยๆนะครับน้ำออกแบบนี้นะครับ นะฮะแน่นๆท่อเลยน้ำ อย่างไรนะครับท่านที่สนใจนะครับอยากจะใช้น้ำฟรีนะครับอยากลดต้นทุนในการทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ยนะครับ ก็สามารถติดต่อทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส and Solar Cell ของเราได้นะครับก็โทรมาปรึกษากันก่อนนะครับอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร นะครับก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ไหนที่ว่ามีน้ำเพียงพอนะครับหรือว่ามีบ่อแล้วยังไม่มีระบบสูบน้ำ นะครับก็โทรมาปรึกษานะครับสอบถามราคากันก่อนได้นะฮะโทรกันมานะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับก็ติดต่อทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส and Solar Cell นะฮะหรือว่าช่างเอกได้เลย นะครับ ร้านของเรานะอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับอำเภอสามงามนะครับอยู่ตรงยูเทิร์นหน้าธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับจะแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชมหรือว่าจะไปดูอุปกรณ์มาติดตั้งเองนะครับก็เรียนเชิญยังไงนะครับฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม